สวัสดีจ้า อันข้อยไปเบิ่งคอมเมนต์แหมเพิ่นบอกว่าเพิ่นฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เรื่องเพิ่นอยากให้ข้อยเว้าไทยเว้าภาษากลางข้อยนี่ย้านข้อยเว้าตกหมู่เจ้าเข้าใจบ่ข้อยย้านข้อยเว้าข้อยย้านข้อยตกแหมสิว่าย้านเว้าไทยบ่แข็งแรงแต่กับลูกข้อยข้อยก็เว้าแต่ลาวกับมันเพราะมันเว้าไทยได้แล้วคือลูกข้อยมันเว้าภาษากลางเดะนั่นล่ะมันสิตกแหมจ้าโอ้ยข้อยก็คิดยากอยู่เดะคันมันเว้าตกแล้วมันก็สิบ่ได้ฟีลข้อยแหมอดสาเอาเนาะ <laughs> นั่นมาอีกแล้วอดสาคืออดทนเอาคือสิลองเว้าบ่เอาหมู่เจ้าคันผู้ใดอยากให้ข้อยเว้าภาษากลางลองเบิ่งก็ลองเม้นมาแบบว่าให้จัก10คนถ้าว่าเว้าฟังบ่รู้เรื่องข้อยก็สิหัดเว้าภาษากลางเพราะว่ามันยากแหมเออข้อยบ่ชินถนัดอีสานแหมมาเรื่องกันโดนแล้วอันนี้คบกับผู้ชายต่างชาติเป็นแฟนกันอยู่2 ปีผู้บ่าวก็เที่ยวมาหาแล้วเที่ยวไปเที่ยวมาตอนที่จะคบกันน่ะผู้บ่าวอกหักใหม่ๆเด้ว่าเพิ่นมีเมียได้ลูกนำกันผู้หนึ่งลูกอายุปีกว่ามันได้เลิกกันแหมแต่ว่าเขาบ่ได้จดทะเบียนกันเด้เขาก็คือแบบฝรั่งกับฝรั่งล่ะเขาอยู่นำกันเขาก็มีลูกทีนี้พอเขาเลิกกันน่ะแต่ว่าผู้ชายเขาก็โอเคเขาก็ดูแลลูกอยู่รับผิดชอบลูกดีเจ้าของน่ะก็เลยย้ายออกมาจากบ้านตอนแรกเขาอยู่กันพ่อแม่ลูกเนาะพ่อแม่ลูกให้ข้อยเว้าสลับไทยกับอีสานเนาะถ้าสิเว้าแต่ไทยเลยข้อยย้านข้อยตกเอาตอนแรกก็อยู่กันพ่อแม่ลูกอ่ะอยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกพอเลิกกันปุ๊บตัวผู้ชายนี่ฝรั่งผู้ชายก็เลยไปอยู่กับแม่เพราะว่าเขามีแม่คนเดียวก็เลยมาอยู่ต่อมานี่ก็คือผู้หญิงก็แต่งงานใหม่แม่กับมีผู้ชายคนใหม่แล้วก็พอลูกเข้าโรงเรียนก็คือวันศุกร์เพิ่นก็สิไปรับลูกบางทีอ่ะก็สิไปรับเองบางทีก็สิเป็นแม่เพราะว่าแม่เพิ่นก็ทันได้เฒ่าเด้แม่เพิ่นนี่ก็64 ปีแม่ผู้ชายนี่ก็ไปรับหลานแล้วก็วันอาทิตย์เขาก็จะเอาหลานไปส่งบางทีก็โตแม่เขามารับเองอยู่บ้านก็สิเป็นจั่งซี้มาตลอดเอาคือช่วงเวลานี่มันก็จะคาบเกี่ยวกันเนี่ยคาบเกี่ยวระหว่างที่เขาเลิกกันเนี่ยผู้ชายเขาก็เลยมาออนเว็บเดทในไทยก็เลยมาเจอน้องผู้หญิงคนนี้น้องผู้หญิงที่มาเล่าเรื่องให้เราฟังน้องเจ้าของเรื่องพอปุ๊บระหว่างที่เขาติดต่อกันคบกันโอ้ยเนาะ <laughs> ที่ติดต่อกันคบกันเขาก็ ผู้ชายก็มาเยี่ยมแหละ มาเยี่ยมมาอะไร 2 ปีกว่าที่ว่ารู้จักกัน ทีนี้ผู้ชายก็เลยอยากให้ผู้หญิงอะอยากให้สาวไทยนี่ไปดูบ้านเขาว่า เป็นยังไงจะไปอยู่กันด้วยกันได้ไหมเพราะว่าเขาก็ยังไม่แก่ไงก็ต้องทำงาน ทำมาหากินอยู่พุ่นก็คือเลยว่าต้องไปเบิ่งว่าเธอจะอยู่ได้บ่ฉันก็อยู่กับแม่เด้ฉันบ่มีบ้าน ก็สิคือของข่อยนี่แม่ก็จะเป็นคน การันตีรับรองที่อยู่ให้ เพิ่นไปก็คือขอไปเลย3 เดือนวีซ่าผ่านเว้ยเพราะว่าผู้หญิงนี่ มีอีหยังยืนยันแน่นอนเนาะกลับไทย พอไปถึงน่ะปุ๊บแม่ย่าโลดด่านแรกแม่ย่าเลย แล้วว่า ยายหนูอยู่ไปนี่หนูรู้สึกว่าแม่ย่าน่ะจะไม่ชอบหนู ตอนแรกอะแม่ย่าบ่เท่าใดดอก พอไปเห็นว่า ลูกชายเจ้าของเนี่ยลูกชายนี่แบบรักผู้หญิงไทยคนนี้มากแม่ย่าเริ่มแบบว่าบ่พอใจบ่แม่นว่าซังผู้สาวใหม่ลูกชายเด้ น้องว่าดูท่าทางแบบยายก็คือว่าอยากให้เมียเก่าเขานี่กลับมาอยู่ด้วยกันเพราะว่า ไปมาๆเพิ่นเอาผัวใหม่เพิ่นบ่รอดแหม ไปกันไม่รอด เราก็เลยอยากให้ว่า ให้ลูกชายนี่กับลูกไผ่เก่าคืนดีกันซะถึงเขาจะไปเอาผัวใหม่ก็สร้างอยากให้คืนดีกันเพราะว่าเราฮักหลานหลงหลานมากหลานนี่ก็แบบว่าเป็นเด็กน้อยผู้ชายแล้วแต่มันปากสำมะแจว่าซั่นว่าอู้ยมันอ้วนคัก แต่หนูอยู่นำมันหนูก็ยังหลงมันว่าซั่น ว่านี่ มันสิ ตามที่หนูสังเกตเบิ่งนี่ยายว่าซั่น มีเทื่อหนึ่งวันเกิด ของแม่ย่า ก็จะไปเชิญเขามาเขาก็มาอีนางอันนี้หนูก็บ่รู้ดอกว่ามัก ผัวอยู่หรือจั่งใดบ่มักผัวเก่าอยู่บ่หรือว่าเฮ็ดใส่หนู ก็แบบนั่งอยู่นั่นก็คือหนูเป็นส่วนเกินแบบว่าหนูเอาของขวัญให้นี่ แฟนหนูพาไปซื้อของขวัญยายว่าซั่นไปซื้อห้ามหนูก็พยายามเลือกมา เอาที่แบบว่า อันนี้จะชอบกับแบบว่าไปเอาอยู่ร้านไทยแม่สั่งว่าพี่ที่เป็นคนไทยเพราะว่าบ่ได้เตรียมไว้พี่ที่เป็นคนไทยเขาก็สั่งมาจากเมืองไทยให้ฝากหิ้วฝากหยังมาเอามาให้แม่ย่าอย่างดีเป็นแบบว่าผ้าไหมผ้าพันคอแม่ของแบบแพงเลยว่าซั่นยายโอ้เป็นพันคอนี่เนาะหนูซื้อมาผืนละตั้งหลายพันว่าซั่นลงทุนซื้อมาให้แม่ย่า ค่ะ ตอนเอาให้แม่ย่าน่ะนะที่อยู่บ้านน่ะแม่ย่าแทบว่า ก็ขอบคุณซื่อๆแหมบ่แกะ แต่ว่าของลูกไผ่เก่านี่ลูกไผ่ปล่อยนี่เอามานี่เบิ่งแล้วโอ้ยเซอร์ไพรส์แบบว่า ฉันชอบนะงามจังซั่นจังซี้แหมเออออกนอกหน้าคักว่าซั่น แล้วการ ว่าขอบคุณเขาใหญ่โตแบบเล่นใหญ่จัดใหญ่ว่าซั่น บัดนี้ก็อีกเทื่อนึง วันเกิดบักน้อยๆนี่มันใกล้กันกับแม่มันเด้ ก็เอามาจัดอยู่เฮือนเจ้าของว่าซั่น ก็ให้ของขวัญมา ก็แบบนี้ก็ชมลูกไผ่ว่าเลี้ยงลูกไผ่เก่านะว่าเลี้ยงหลานดีจั่งซั้นจั่งซี้แหม น้องว่าลางเทื่อนี่ยายไปฮับมัน เพราะว่าเด็กน้อยมันเข้าแบบเนอร์เซอรี่แหม ไปฮับมันนี่ ฮับมันมาแล้ว ตอนสิเอาไปส่งนี่ก็สิแทนที่ว่า แม่เขาจะเอามาแม่นบ่ มาฮับ บ่ ให้ลูกชายนี่ ขี่รถขับรถน่ะ ไปรับโตผู้หญิงนี่อยู่บ้าน แล้วก็มานำกันเพื่อว่ามาเอาเด็กน้อยนี่ มาเอาลูกนี่ แล้วก็เอาแล้วก็ขับรถไปส่งคือเก่าแหม บ้านหมู่เจ้าอะ อันหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดว่าซั่น ยาย เจ้าคิดว่าจั่งใด แทนที่สิแบบให้เอาเด็กน้อยน่ะ ไปกับพ่อมันแล้วก็ไปส่งแม่มันแล้วก็แล้ว บ่ พ่อต้องไปฮับแม่ ฮับแม่แล้ว เอาลูกแล้วก็ไปนำกันพ่อแม่ลูก บัดนี้ แฟนหนูสิเอิ้นไปนำนี่ ลาวดักเลยเด้ว่าซั่น ดักไว้ว่ามีแนวสิชวนหนูไปหั้นไปนี่ แม่ว่าออกตัวว่าซั่นก็ว่า เธอมาเฮ็ดอันนี้ให้ฉันแหน่จั่งซี้นะ คือแบบเปิดโอกาสให้เขาไปสองคนแหม บ่ให้ว่า บ่ให้หนูไปนำเลยเด้ว่าซั่น บางเทื่อนี่ลาวเฮ็ดอิหยังนี่ แนวแซ่บๆจั่งซี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลาวก็แบ่งไป ลาวก็บอกให้แฟนหนูนี่เอาไปส่ง ข้อยเลยว่า เอ้า เขาบ่ไกลกันติ บ่ บ่ไกลกันเด้ อยู่เมืองเดียวกัน แล้วก็ซึ่งบ่ไกล แต่ย่างก็ฮอดว่าซั่น ย่าง คันมันก็ย่างลัดๆๆไปก็ฮอดแหม แต่ว่าคันขับรถนี่ มันก็สิอ้อมอยู่ว่าซั่น ลาวสิเป็นจั่งซี้แหมว่า น้องเลยว่า ยาย มันเป็นตาคือบ่ว่าซั่น ข้อยก็ถามอยู่ว่า ยามเขาอยู่นำกันน่ะ เขาเป็นทรงแบบว่าฮักกันบ่ หรือว่าเขาก็เฉยๆ น้องว่าหนูก็เบิ่งบ่ออกแหม เพราะว่าผัวหนูนี่มันก็เป็นแบบ โอ้ย แฟนหนู <laughs> ขอโทษ แฟนหนูนี่มันก็เป็นแบบว่า สไตล์แบบว่า ก็คือบ่ได้หน้าบึ้งหน้าบูดแหม บางเทื่อหนูเห็น หนูเหลียวเบิ่งเขา เขาก็พ่อแม่ลูกมันก็ทรงคือเป็นครอบครัวบ่ คือทรงว่าสิแยกกัน หนูก็เคยถามแฟนหนูอยู่ว่า เธอยังฮักเมียเก่าอยู่บ่ เขาก็บอกว่า บ่ได้ฮัก ฉันก็ฉันมีเธอแล้ว แต่ว่ายาย ใจหนูนี่มันย้านหลาย เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะได้กลับแล้วแหม หนูย้านใจว่าเขามาอยู่นำกันนี่ เพราะว่าแม่เขามันเป็นตัวเชื่อมตัวดึงตลอด แต่ข้อยบอกอยู่เด้ว่า เอ้า ถ้าเขาสิคืน เขาก็สิบ่คืนแต่โดนละบ่ น้องเลยว่า แต่กี้อะเขาก็ไปมาหาสู่กันอยู่ แต่ว่าแต่กี้อีนางอันนี้มันมีผัวเด้ บัดนี้มันป๋าผัวแหมว่าซั่น เขาเลิกกันแหม เขาบ่คืนหากัน บัดเท่ากับอีนางอันนี้เป็นโสด มันมีลูกมาเป็นตัวเชื่อมแหม แล้วก็ประกอบกับแม่เป็นกองยุกองแตกใส่แหม คันเด็กน้อยบ่สบายนี่ ย่าก็บอกเลยเด้ว่า เอามานอนบ้านฉันแล้วก็เธอก็มาดูแลลูกอยู่นี่ ฉันจะได้เบิ่งซอยแบบคือเฮ็ดใส่หนูมีเทื่อหนึ่งมันบ่สบาย ย่าก็ให้เอามา แล้วก็มาเบิ่งแล้วว่าวันนี้ก็เห็น ให้โตผัวหนูนี่ ไปนอนกับลูก ไปนอนเบิ่งลูกแล้วอีนางนั่นก็นอนอยู่หั่นล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นคนละที่นอน อันลูกโตของอันแม่นั้นก็สินอนที่นอนนำเด็กน้อย แต่โตพ่อก็สินั่นแม่บ่ให้นอนนำหนูแต่ว่าเขาก็เปิดห้องไว้ว่าซั่น หนูก็เลยว่ามันเป็นแปลกๆแม่จั่งซี้ก็มีเด้อว่าซั่นว่า หนูย้านเขาคืนหากันแหมยายว่าหนูเป็นจั่งใดหนูเป็นตาไปต่อบ่ว่าซั่นข้อยเลยถามอยู่ว่ามักเขาบ่มัก มักเขา ข้อยก็เว้ายากนะเพราะว่าน้องมันก็บ่อยากเลิกแหมมันก็มักเขาแหม แต่มันก็ระแวงแหม หมู่เจ้าว่าจั่งใดหมู่เจ้าคิดดู เขาคือมาไปหามาหาสู่กันดีแท้ว่าซั่นแล้วก็แม่ก็เปิดใจแม่ก็เปิดทาง เพราะว่าแม่นี่ คือเลาบ่ได้ถือสาแหม เพราะว่าข้อยเคยถามโตแฟนข้อยว่าซั่นหนูถามแฟนหนูอะยายแฟนหนูก็ว่า แม่เขาคือแบบว่าผู้ชายเขาก็เบิ่งว่าแม่อยากให้คืนดีกัน เพราะว่าก็อยากว่าให้เป็นแบบเป็นครอบครัวอิหยังซี้นะ ที่แบบว่าเขาก็บ่ได้รังเกียจว่ามีไปเอาผัวใหม่เพราะมันเลิกกันไป เขาไปเอาใหม่มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาบัดนี้เขาโสด เธอก็โสด เลาบ่ได้คิดว่าลูกเลามีแฟนเดะเลาก็ว่าโสดคือแบบว่าตราบใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันน่ะแหม เลาก็เลยว่าอยากให้คืนมาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาอยู่นำกันซะเอาหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดเป็นตาคืนหากันบ่ถ้าเขาเป็นแนวจั่งซี้แต่ว่าใจข้อยน่ะข้อยว่า มันเคยอยู่นำกันแล้วผู้ชายมันบ่ปฏิเสธแหมแม่ว่าจั่งใดมันก็ว่าจั่งซั้นแหมข้อยเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่คืนหากันนี่หลายเดะ มันบ่คือบางเคสที่ข้อยเคยเว้าก่อนแบบว่าผู้ชายที่ว่า พาลูกไปหั้นไปนี่ไปกับเมียเก่านั่นนี่แต่ว่าอันมันเป็นแบบว่า มันต้องฟังจากลักษณะยามที่น้องเว้าข้อยก็ถ่ายทอดบ่ค่อยดีปานใดแบบ มันมีแนวโน้มแหมว่ามันจะคืนดีกันสูงข้อยก็บ่สนับสนุนปานใดข้อยก็คิดว่าพอเซาก็เซาซะเพราะว่า ผู้ชายก็ปฏิเสธแม่บ่เป็นแหม แม่ว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นแหมเพราะว่ายังต้องอาศัยแม่อยู่เดะหนึ่งต้องอาศัยแม่อีกโดนเพราะว่าเจ้าของน่ะทันได้มีอิหยังที่อยู่แหม ต้องอยู่นำแม่ อาศัยแม่ข้อยเลยว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันยากเดี๋ยวเขาสิคืนมาหากันเซาซะข้อยว่าจั่งซี้ล่ะเอ้าหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดหมู่เจ้าก็เม้นมาให้นางเบิ่งแหน่ว่าคือบ่ จะไปต่อหรือว่าหาใหม่โลดเอ้าจ้ะฝาก Subscribe กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้าฝากช่องข้อยแหน่เด้อขอบคุณค่ะ